ชุด50ได้กี่อัน
สามอันค่ะ
สามอันนะครับปอเปี๊ยะ นี่ครับ อันนี้คือชุด50 50นี่ครับชุด50 บาท มีผักติ้วด้วย น้ำจิ้ม เยี่ยมยอด ว้าว 50 บาท ฝั่งนู้นเป็นลูกชิ้น ครับ อันนี้ก็ปอเปี๊ยะ
ไข่เข่า20 บาท
ของเราแซ่บครับเจ้านี้
ไข่เข่าไข่เข่า20 บาท
ปอเปี๊ยะเหมือนกันแซ่บ กิน
เป็นไข่ลูกไข่เข่า
ครับ คนครับคนขายมายาวนานแล้วครับ โดนหลายปีแล้ว เจ้านี้ อยู่ทาง บางโคนแซ่บจริงๆ มีไข่ เยี่ยม